สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐศักดิ์ สาริกา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ผู้ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล คนดีศรีจังหวัด จังหวัดพิจิตร ประจำปี 2566 ประเภทเยาวชนครับ
สำหรับการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ อย่างที่ 1 พอเพียง ผมได้ใช้หลักการพอเพียง โดยการใช้เศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไขในการใช้ชีวิต มีวินัยต่อตนเอง ทั้งด้านการทำงานและการเรียน มีความสุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ โดยเฉพาะในฐานะคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม และร่วมมีจิตอาสาต่างๆ ในงานทั้งงานเล็ก งานใหญ่ งานในจังหวัด หรืองานโรงเรียน มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ บิดามารดา และการถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่นหรือสังคมของกระผมคือ การได้เป็นพิธีกร ได้ให้เสียงที่มีประโยชน์ และมีคำสอนให้กับแต่ละบุคคล และได้ใช้การพูดเพื่อเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตให้กับบุคคลอื่น นายณัฐศักดิ์ สาริกา คนดีศรีจังหวัดประจำปี 2566